น่าจะ
ไม่รุดเลยเกี่ยววันนั้น
ไม่หลุดน่าจะไม่หลุดครับผม
เล็กก่อนเล็กก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เลยครับผม คือ จังหวะเด็ดไม่ได้ผ้าไขว้หัวกลองมากครับผม ดู ได้มาก็ขึ้นว่าชื่อ
ว่าซื้อไงว่ามา
สวัสดีตอนเช้าครับผม คืนฝนตกหนักเลยครับผม ลูกเหยื่อจมน้ำมันเลยครับ โอ้ลูกปูด ตกแรงกับผมเลยคืน เป็นมิตรยากมันเลย ลูกปูกลั่นก็กิ้งใหม่อยู่ โอ้ อะไรขึ้นได้ ขั้นนี้ครับผม เป็นชนใหญ่เลยครับผม เดี๋ยว ไปดูตอนที่ว่าได้ ปลาช่อน ขั้นนี้ครับผมเป็นขั้นเด็กของเมื่อคืนครับผม ตัวใหญ่เลยครับผม มัน ลูกปูยังดอกครับผม คำนี้มาลูกเบ้าก็เลย รีบกับเพราะว่า ฝนตกครับผม อ้าว ลืมผ้าไขว้หัวกลองมา <laughs> อาจจะมือฮิตกับผม ไอ้ยะ ตัวเห็นไหมครับผม ลูกบู
พอนี่แหละ
ฮะ นี่ครับผม
ปลาจอน
เสีย ปลาเลยเนี่ย
ปลาจอน
เอาตัว
โอ้ขึ้นเนาะ
ไม่เลยค่อยหัวกลองมาได้ปลามากครับผม โอ้ตบเบอร์ ตัว เดี๋ยวก็
เล็กก่อนเลยลุดมาบ้าง
วนจังผมดู นอน ใหม่เป็นโจผม เสียดายไม่ได้ไฟหัวเรามากครับผม แหม อัดตัว ไอ้ทึกกับผม เดี๋ยวไปไหนวะ
ไม่หลุดเลย
ถึงมันกวะ
มันกลืนเลย
กินไหม
กลืนเลย
กลืนเนาะ
กลืนเลย
โอ้ติดไม่เกินที่เลยติดนี่นั่นน่ะ
ไม่กลืนดีหรอก
เนี่ย ไปไหนวะ ผ้าท่านี้วะ
ปักไว้ก่อน
ไปไหนวะ ไม่ติดเลยกับผมเจ้านี่ ลูกปูยังอยู่เป้ครับผม เอาลูกปูไหวครับผม ไหวต้องคราวหน้าล่ะ หายากครับ กว่าจะได้เมื่อวาน ไปเย็บอด นั่นเลยครับผม ยังเนี่ย โอ้ไม่ได้ครับผม เงียบกริบเงียบกริบ โอ้ ผมก็ติดมาลาวเลยครับผม นี่น้ำขึ้นเลยแต่ เมื่อคืนเนี่ยผมต้องมาแบบนี้ ทีนี้น้ำ ขึ้นเยอะเลยครับผม ปูยังกับเป้ ขั้นนี้ครับผม เมื่อคืนจะได้ ลากดครับ จะดูเป็นขั้นสุดท้ายครับผม ตัว ช่างแล้วเมื่อคืนนี้6 ขีดครับผม ผ่านเลยครับ ไปครับผม <coughs> ลุยกันต่อครับผม ได้ตัวหนึ่งนี่ อัดตัวผ่านเลยครับผม โอ้
ที่แหลมอ่ะ
ย
ที่แหลที่แหลที่แหล
ฮะ อีลาว ไม่โอ้ย นี่กับผมกำนี้
ไม่ป้า ไม่ป้าค่อยหัวกอง
คือไม่ได้พลาด ไฟหัวกลองมากครับผม หนูกำลังนั่ง
ยังอู้อยู่เลยหนู
โอ้ยยังพูดเลย โอ้โหเอาลูกบ้าถือ แม่เอ้ยผมลืม ไฟหัวกลองมากครับผม ไอ้ยา ของเด็ดของเด็ดคำนี้ของเด็ดเลยครับผม ระวังล้นว่างครับผม <laughs> นี่ อะทุ
เลขโอนมันนั่นไหม
ที่ ไหนล่ะ น่าจะ
ไม่รุดเลขเกี่ยวกันนั่น
ไม่หลุดน่าจะไม่หลุดครับผม
เลขโอนเลขโอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เลยครับผม คือ จังหวะเด็ดไม่ได้พาไฟหัวกลองมากครับผม อร่อยพี่น้องกับผม
เออเห็นเลย
นี่ อร่อย
พอลีกว่า
แล้วไปเตะบ้าน ผมว่า คนเดียวบ้านยิ้มเฉ่งเลยครับผม ไอ้จ้า นี่ สีหางยังเด้งเลย
เขา ลีกว่าอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเอาไปกลางฮิต ช่วยแต่บุชมได้ละชมกับผม เบ็ด15ขั้นกับผม นี่ ชอนใหญ่ กระเต่าเคนครับผม ถึงปรากฏตัวหนึ่ง โอ้ จำกับผมไปไหนวะครับผม
ฝนตกเลยอ่ะ
ไปคอยบ้าน ต้องใช้อีกที่ฝนตกแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวเห็น คือไป พาฝนไปครับผม แล้วว่าเด็กตอนช่วงบ่ายๆครับผมบ่ายสอง ไปเยี่ยมลูกปูมากครับผม ถึงก็เลย ลงไปเก็บเป็นเลขครับผม อุ้ย อุ้ย ตุ๊
ควันกุ้มมัน
ทุกวัน ดูเลยครับผม นี่กับตัวเด็กที่เราไปเล่กันเดียวก็ พอดีไฟมันไม่ค่อยแจ้งครับผม เห็นไหม จัดมา ผมว่า ข้อ ประมาณลูกว้าแน่นอนครับผม อ้วนท้วนเลยครับผม อุ้ยจัดเจน
ขั้นที่14นะ
จ่าย <laughs> ขั้นที่14ครับผมนี่ <coughs> ปลากด ไซส์นี้ประมาณ6 ขีดครับผม ดู คือคำนี้ว่า จะไม่ไปดูแล้วครับผมเพราะว่าฝนตก คือตก ช้าแล้วก็หยุด ช้าแล้วก็หยุด ด้วยความคล่องใจครับผมต้องลงไปเลย อู้นี่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเลยหลากครับผม ไปมา <laughs> นี่ครับผม ลองจังดูครับผมดูความคงใจ <coughs> นี่ครับ นี่ปลากดตัวปลาชนตัวครับผม อ๋อวางเลยวางเลย
โลหกนะ
โลหกครับผม1 กิโล 6 ขีด2ตัวก็ จำเลยครับผม
ว่ากดนี้เขาคิดได้นะวะ
ปลากดนี่นะ
มา
ประมาณได้เดี๋ยวลงเลยที่
ถึงพิชอนโลนึง
ด้วยความคงใจ <coughs> ปลาช่อนตัวเดียวครับผม
มันยิง
ไม่เอ้ยโลนึงพอดีครับผม <laughs> เดี๋ยวนะนี่1 กิโล ก็แสดงว่าปลากดนี่6 ขีดแน่นอนเลยครับผม ตูย